วันนี้มาทดสอบลูกดอกกันนะ เห็นคลิปที่ปาหน่องลง ของต่างประเทศแล้วน่าสนใจดีเอาไว้ยิงเล่นกันนะ หัวตัวนี้ทำมาจากสแตนเลสแล้วก็ใช้ก้านธนูก้านเล็ก6 มิลทำตรงนี้ ติดปีก อันนี้จะใช้ยางอ่อนยิงเพราะว่า ยางแข็งๆไม่กล้ายิง กลัวลูกมันจะสะบัดเพราะว่ามันจะไม่เข้ากับลูกลูกไม่ได้หนักมาก ยิงกระเป้าตรงนี้ลองดูใกล้ๆก่อน ว่ามันจะไปเที่ยงตรงไหมนะลองดูกัน นะ โอเค นัดแรก ไป ใช้ได้อยู่ นะ เดี๋ยวเรามาดูนัดที่สองกัน นัดที่สองจะขยับ มาไกลอีกนิดนึง นะ เพื่อดูว่ามันจะยิงได้ไหม จะไปเที่ยงตรงหรือเปล่า โอเค นะก็ใช้ได้นะ แต่เป้ามันไม่แข็งมากมันก็จะ ตูดลูกมันก็จะเข้าไปแล้ว ปีกมันก็จะบี้นิดนึง เดี๋ยวถอดแป๊บหนึ่ง โอ้ ถอด ถือว่าใช้ได้เลย นะเพื่อนๆลองทำเล่นดู ตัวนี้ยาวก็ประมาณ18 เซน นะ ทำเล่นๆดูแต่ปีกก็เทอะทะนิดนึง นะตัวทดสอบ เดี๋ยวเราค่อย ลองแต่งปีกให้มันเล็กลงให้มันกระทัดรัดกว่านี้ ในคราวต่อไป โอเคครับ